สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแม่โก้ก็จะมาแบ่งปันนะคะในเรื่องของการพูดพอทราบมาว่าหลายบ้านมีปัญหาในเรื่องของการพูดบางบ้านก็ยังพูดออกไม่เป็นคำยังเปล่งเสียงไม่ได้พอพูดเป็นคำแล้วไม่สามารถที่จะรวมประโยคได้หรือไม่สามารถที่จะนำไปสื่อสารได้นะคะทีนี้แม่โก้ขอเริ่มต้นนะก่อนในเรื่องของอ่าการสอนให้ลูกออกเสียง เมื่อก่อนตอนที่แม่โก้สอนแม่สอนมิกกี้อ่ะแม่โก้ก็หาคำที่มีความหมายสั้นๆพ่อแม่ยายมัมกิน ก็คือสอนลูกแบบนี้แต่เมื่อไม่นานมานี้ แม่ได้ข้อมูลที่ดีดีที่สุด จากคุณหมอแพนซึ่งคุณหมอแพนได้กล่าวไว้ว่าการเปล่งการที่จะสอนให้ลูกออกเสียงเนี่ยให้เริ่มต้นจากพยัญชนะ การออกเสียงเนี่ยให้เริ่มอันดับแรกเสียงจะต้องออกมาจากริมฝีปากก่อนให้เริ่มจากพยัญชนะตัวอย่างเช่น บ ป พ ม อันนี้คือการสอนให้ลูกเปล่งเสียงจากริมฝีปากคือ step ที่หนึ่ง step ที่สองให้ลูกเปล่งเสียงออกจากลิ้น เช่น รอ ลอ อันนี้ step ที่สองนะคะ step ที่สามการให้ลูกเปล่งเสียงให้เปล่งเสียงออกจากลำคอเช่นฮอ หอ คอ และสุดท้าย ทำซ้ำๆทำบ่อยๆทำด้วยเวลาที่เป็นเวลาเดิมเพื่อช่วยให้ลูกจดจำ ทำแค่วันละสามครั้งครั้งละห้านาทีทำแบบนี้ทุกๆวันพยายามทำ แล้วจะสำเร็จ ทีนี้อันนี้คือการออกเสียงทีนี้ปุ๊บเนี่ยพอลูกออกเสียงได้เราก็เริ่มใส่คำที่มีความหมายเช่นพ่อแม่ มัมหรืออะไรก็ได้ที่ที่เป็นคำที่ใช้ในชีวิตประจำวัน อย่าเพิ่งเร่งใส่คำศัพท์มากเกินไปเพราะว่าคำศัพท์ตรงเนี้ยน้องยังไม่สามารถที่จะเอาไปใช้ในชีวิตประจำได้ไม่ต้องกลัวว่าลูกเราจะสอบไม่ได้เข้าโรงเรียนไม่ได้หรือจะไปเรียนรู้ไม่ทันเพื่อนตรงเนี้ยด้วยความพิเศษของน้องอ่ะเขาสามารถที่จะเรียนรู้ด้วยความรวดเร็วอยู่แล้วในเรื่องของคำศัพท์ทั่วไปแบบนี้ให้เขาไปเรียนรู้ในห้องเรียนเถอะค่ะ ทีนี้ จังหวะในการฟังลูกมีไหม อ่ะสมมุติว่าลูกเราพูดได้ได้เป็นคำและกล้วย แม่อ่ะคือคือตอนนั้นอ่ะแม่แม่พอพอมิกกี้เริ่มเริ่มเริ่มสื่อสารได้เป็นคำพูดได้แม่ก็พาออกไปนอกบ้านพาออกไปนอกบ้านก็สอนคำสั้นๆกล้วยแล้วก็ชี้มือให้เขาดูอ่ะแล้วก็เห็นบ้านแม่ก็บอกว่าบ้านอ่ะก็ชี้มือให้เขาดูแล้วเสร็จแล้วปุ๊บแม่ก็บอกมิกกี้ว่ามิกกี้อันนี้อะไรลูกก็หามิกกี้ก็ตอบว่า กล้วยอ่าคือเราเราคำว่าจังหวะในการฟังของแม่หมายถึงว่า อืมสลับกันพูดอะแม่กล้วยลูกก็กล้วยเพื่อให้ลูกเข้าเข้าใจเข้าใจว่าเฮ้ยถึงเวลาอ่าถึงถึงถึงคิวเขาแล้วที่เขาก็ต้องพูดคือให้ลูกมีจังหวะในการฟังเพราะว่ามันจะเป็นการเขาเรียกอะไรมันจะเป็นการการกระตุ้นในเรื่องของการฟังแล้วก็พูดควบคู่กันไปด้วย ทีนี้ปัญหาที่เกิดคืออะไรแน่นอนค่ะ เด็กคนอื่นถึงเวลาเขาพูดได้กันหมดแล้วมันจะสร้างความกดดันให้คุณพ่อคุณแม่แน่นอน พอสร้างความกดดันแล้ว เราอะจะกระตุ้นให้ลูกพูดโดยไม่รู้ตัวแม่โก้เองแม่โก้ก็เคยเป็น กระตุ้นยังไงก็คือว่า เหมือนประมาณว่าพ่อสิลูกแม่แม่คือคือตรงเนี้ยเราอยากให้ลูกพูดแต่ว่าเราเป็นการกระตุ้นให้ลูกพูดไม่รู้ตัวผลกระทบก็คือว่ามันเหมือนเป็นการบังคับให้เขาพูด แล้วรู้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นลูกปิดปากไม่พูดเพราะว่าลูกต่อต้าน อ่าแต่ทีนี้ที่แม่โก้จะแชร์อีกอย่างหนึ่งแล้วใช้ ประสบผลสำเร็จมาภายในเวลาหกเดือนมิกกี้พูดเป็นคำแต่ไม่สามารถที่จะรวมประโยคได้ตอนนั้นน้องมิกกี้น่าจะประมาณสามเกือบสี่ขวบพูดได้เป็นคำ ทีนี้แม่โก้ใช้หลักการนี้ค่ะ อ่านี่ค่ะแม่โก้ใช้ <coughs> เป็นภาพนะ ใช้หลักการอย่างนี้นี่ค่ะ อันนี้แม่โก้ใช้เทคนิคส่วนตัวนิดนึงเนาะ อ่าเพราะว่าแม่โก้ใช้หลักการว่า หนึ่งภาพแทน หนึ่งพัน คำเพราะว่าเรารู้โดย โดยการศึกษาอยู่แล้วว่าเด็กออทิสติกเนี่ยสามารถเรียนรู้อะไรได้ง่ายๆถ้าเกิดว่าสิ่งที่เขาเรียนรู้ได้ผ่านภาพที่สำคัญนะคะ น้องอ่ะก็จะ เขาจะปฏิสัมพันธ์กับคนที่เขาชอบอ่ะเนื่องจากว่า แม่เคยพูดไปแล้วว่าการจีบลูกให้ติดพอจีบลูกให้ติดลูกรักคนนั้นปฏิสัมพันธ์กับคนนั้นแม่ก็ แม่ก็ใช้ตัวแม่เองละค่ะเพราะว่าตอนนั้นแม่จีบลูกติดแล้วเนาะแม่ก็เอารูปแม่แล้วก็มิกกี้เขาชอบดูรูปตัวเขาเองอ่ะแม่ก็ทำแบบนี้ก็ทำเป็นตีตารางแล้วก็ใส่รูปแต่ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่สะดวกที่จะเอารูปตัวเองแปะลงไปหรือว่าไปตัดอะไรก็ได้ที่ที่เป็นคำที่มีความหมายอย่างอย่างอย่างเนี่ยชามก๋วยเตี๋ยว อะไรก็ได้ขอให้เป็นภาพแต่ว่าแม่แม่แม่อยาก ให้มิกกี้เขาเจริญรอยตามในเรื่องของการเขียนแล้วก็การวาดเนาะคืออันนี้คิดเองเพราะว่าเออเผื่อมิกกี้เขาเห็นแม่วาดแล้วเขาอยากวาดรูปมั่งอืมมันก็ส่งผลถึงตอนนี้จริงๆนะทีนี้แม่ก็ใช้อย่างนี้เลยค่ะ แน่ทีนี้หลักการสอนสอนยังไงอ่าก็จะเป็น รูปรูปก็จะแบ่งเป็นสองรูปนะคะแล้วก็ประโยคก็จะเป็นแค่ประธานกริยากรรมเอาง่ายๆประธานก็เป็นรูป กริยาแล้วก็อาจจะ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 เขียนลงไปเพื่อให้เราพูดกับลูกแล้วก็กรรมก็เป็นรูปอะไรอีกอ่ายกตัวอย่างเช่น อันนี้แม่ใช้คำว่า มิกกี้ชอบกินก๋วยเตี๋ยวอ่าทีนี้แม่ก็ให้น้องมิกกี้ดูอ่าอย่างนี้นะคะอ่าแล้วแม่ก็ชี้ต้องต้องชี้ไปด้วยนะคะแม่ก็บอกว่ามิกกี้ ชอบกิน ก๋วยเตี๋ยวอ่าแม่พูดให้มิกกี้ฟังรอบนึงต่อไปแม่ก็ชี้แล้วก็มองหน้ามิกกี้ เขาก็จะพูดคำว่ามิกกี้ และแม่ก็ใส่คำว่าชอบกิน แม่ก็ชี้ตรงนี้มิกกี้ก็พูดคำว่าก๋วยเตี๋ยวเพราะว่าน้องเขาได้เป็นคำมาแล้วใช่ไหมคะอันนี้ก็คือรวมประโยคอ่าต่อไปแม่ก็พูดคำว่ามิกกี้และแม่ก็จึ๊จึ๊เขาก็จะพูดว่าชอบกินก๋วยเตี๋ยวอ่าแล้วต่อไปเราก็ชี้จึ๊จึ๊จึ๊มิกกี้ก็จะพูดว่ามิกกี้ชอบกินก๋วยเตี๋ยวก็จะทำแบบนี้ทำซ้ำๆทำทุกวันทำบ่อยๆโดยใช้ภาพ เป็นประธานกริยากรรมแค่นี้เองแล้วก็ตรงนี้ก็จะกลายเนี่ยอย่างนี้ก็เป็นจระเข้อาศัยอยู่ในบึงอ่านี่ไงคะแม่ก็ทำแบบนี้ แล้วก็เนี่ยอันนี้ก็ใช้ในชีวิตประจำวัน แม่ทำกับข้าว เด็กผู้หญิงถือดอกไม้ก็คือคำประโยคอะไรก็ได้ที่ที่ลูกเรามีโอกาสจะไปใช้ในชีวิตประจำวันทีนี้พอ step ที่หนึ่งผ่านไปแล้วก็เป็น step ที่สองของแม่ก็คือแม่ก็ใช้เป็นภาพแต่ว่าประโยคจะเริ่มยาวขึ้นเช่นอย่างนี้ค่ะ ชะนีปีนต้นไม้อ่าอันนี้ลูกเราก็พูดชะนีปีนต้นไม้แต่ตาก็อาจจะชำเลืองภาพไปนิดนึงแต่ภาพมันสื่อไงคะสื่อว่าชะนีปีนต้นไม้อ่าครูสอนนักเรียนเห็นไหมคะครูสอนนักเรียนก็มีประธานกริยากรรมแต่ว่าประโยคตรงนี้แม่โก้ได้รวมมาแล้วแต่ว่ามีภาพช่วยให้มิกกี้ทำแบบนี้ค่ะทำทุกวันแต่ว่าแม่โก้จะใช้เวลาทำก่อนนอนเพราะว่าเหมือนเหมือนแทนหนังสือนิทานนะคะ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งลูกจะรู้เวลาเลยว่าเวลาเนี้ยเป็นเวลาที่เขาจะต้องอยู่กับสิ่งตรงนี้แล้วก็เขาจะจำได้จริงๆนะคะทีนี้ step สุดท้ายของแม่ค่ะก็คือในเรื่องของการรวมประโยคเหมือนกันแต่รอบนี้ไม่ไม่มีภาพอย่างนี้ นี่ไงคะก็คือยกตัวอย่างเช่นนะคะแม่ทำกับข้าวเด็กผู้หญิงถือดอกไม้อ่ะก็คือก็ก็คือมันเป็นประโยคยาวๆแต่ถามว่าลูกอ่านออกไหม อ่าอ่านไม่ออกแต่ตรงเนี้ย <laughs> ก็คือเขาอาจจะมองตามมั่งไม่มองตามมั่งนะคะแต่ว่าตรงเนี้ยแม่โก้สอนในเรื่องของการที่ให้ฝึกการรับฟังของเขาแล้วก็การพูดประโยคที่ยาวๆตามเราเช่นแม่พูดคำว่าเด็กผู้หญิงถือดอกไม้ มิกกี้เขาก็ไม่เห็นรูปอ้าวแล้วประโยคก็ยาวซะด้วยมิกกี้ก็อาจจะเป็น อ่าบางทีเขาก็อาจจะพูดว่าเด็กผู้หญิงถือดอกไม้บางครั้งก็พูดได้บางครั้งก็พูดไม่ได้บางทีก็อาจจะพูดผิดไปหรือว่าพูดไม่ไม่ตามประโยคอย่างที่แม่พูดนำเช่นแม่บอกว่าเด็กผู้หญิงถือดอกไม้มิกกี้ก็จะพูดว่าผู้หญิงถือดอกไม้แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะก็ยังถือว่ารับได้อยู่ก็ทำแบบนี้ค่ะทำทุกวันทำซ้ำๆใส่ประโยคให้ลูกประโยคที่ลูกจะใช้ในชีวิตประจำวัน แม่ทำแบบนี้เป็นเวลาหกเดือน ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะที่มิกกี้สามารถพูดเป็นประโยคได้ ทีนี้หลังจากนั้นก็ไปเริ่มใช้ในชีวิตประจำวันรอบบ้านเดินไปไหนก็หัดใช้ประโยคกับลูกไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์นอกบ้านหรือว่าการ กินข้าวมิกกี้กินข้าวอะไรเงี้ยก็ก็คือเริ่มเริ่มใส่ประโยคไปได้ตรงนี้นะคะเทคนิคนี้ได้ผลจริงๆค่ะ ก็ เด็กออทิสติกนะคะส่วนใหญ่อะความจำจะค่อนข้างดีโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเรามีภาพประกอบด้วยอะจะทำให้ความจำของน้องอะไปได้เร็วมากทีนี้พอน้องเริ่มจำคำศัพท์ได้อะก็อาจจะใช้เป็น flashcard หรือบัตรภาพแต่ว่าก็ก็ไม่แนะนำให้ซื้อนะคะ หรืออาจจะใช้ของจริงก็ได้เช่นคำว่าปากกาอ่าถ้าเราอยากให้ลูกพูดคำว่าอะไรนะคะแล้วก็เอาของนั้นมาไว้ข้างๆปากเรานะคะแล้วเราก็พูดเช่นปากกาเขาอาจจะไม่มองปากเราเพราะว่าเขาสนใจที่สิ่งของแต่อย่าลืมนะคะว่าของมันอยู่ข้างๆปากเราอย่างน้อยเขาก็อาจจะชำเลืองมาบ้างตรงนี้ช่วยได้นะคะสำหรับในการสอนให้ลูกรู้จักของคำศัพท์แล้วก็การพูดนะคะ ทีนี้คำศัพท์ที่เราจะสอนลูกเน้นเน้นให้เป็นคำศัพท์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันก่อนนะคะ เพราะว่าน้องจะเข้าใจเพราะว่าเพราะว่าน้องเขาได้เห็นทุกวันทุกวันเนาะ ทีนี้จะบอกว่าถ้าลูกเราพูดได้นะคะการสื่อสารน่ะจะช่วยลดความอึดอัดแล้วก็พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของน้องๆเนื่องจากว่าบางบ้านออกไปนอกบ้านน่ะลูกจะมีอาการกรีดร้องโวยวาย ไม่ใช่ว่าเป็นบางครั้งส่วนหนึ่งอาจจะเป็นที่เขาควบคุม อารมณ์ที่สมองสั่งนะตอนนั้นไม่ได้แต่ส่วนหนึ่งก็มาจากการสื่อสารที่เขาไม่สามารถที่จะบอกให้เราเข้าใจได้และเราก็ไม่เข้าใจเขาได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นการสื่อสารสำคัญสำหรับลูกเริ่มต้นช้าๆนะคะไม่ต้องรีบเพราะเด็กแต่ละคนความพร้อมไม่เท่ากันนะคะใจเย็นๆอย่าเร่งอย่ากดดันลูกนะคะ ก็แม่โก้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ